สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำสองคันนะฮะเป็น New Corolla อัลติส นะครับปี สองพันยี่สิบ นะ ทั้ง สอง คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid เอ็น ที นะฮะปี ยี่สิบ เป็นรถครบสัญญาเช่านะครับ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะ หน้าเดิมท้ายเดิม รอบคันเดิมสวยๆ สีบางเดิมรอบคันนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมไม่พอ ผมจะบอกอย่างนี้ สอง คันนี้นะครับ ขายราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะ ในสำหรับรถไฮบริดปี ยี่สิบ นะครับ คันสีบรอนซ์เงินสนนราคาเปิดมาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้บอกได้เลยว่าโคตรคุ้ม เพราะว่าเลขไมล์เขาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะฮะ เป็นรถหน่วยงานครบสัญญาเช่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม ยังเหลือ warranty ที่ศูนย์โตโยต้านะฮะ อีกยาวๆเลยนะ นี่ครับ ตัวรถเนี่ยได้บางเดิมนะ รถเข้ามายังไม่ได้สปาทำความสะอาดใดๆนะฮะนะ นี่ให้ดูรถก่อนใครเลยนะครับสองคันนี้นะ นี่ฮะ สีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆนะ คันนี้ปียี่สิบนะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสนนราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะฮะ มาดูกันต่อที่คันสีดำนะ คันสีดำปี ยี่สิบ เช่นเดียวกันนะฮะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ราคาบอกได้เลยว่าโคตรถูกนะ หาราคานี้ไม่ได้แล้วนะ พี่เปิดได้ทุกเว็บเลยนะ เช็คราคารถได้เลยนะฮะ นอกจากจะสวยบางเดิมแล้วเนี่ย คันนี้สนนราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาครับนะฮะ สภาพตัวรถสวยๆแบบนี้อย่าพลาดนะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ใครติดแท็กซิ่งนะฮะ รับเงินสดนะ ออกไม่ได้ที่นี่ออกได้แน่นอนนะครับ ติดต่อทักมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะ ทักมาได้เลยนะฮะ ออกได้ทั่วไทยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือนนะครับ รับสดก็ได้นะ ทุกอาชีพเลยนะครับ สองคันนี้ยังว่างอยู่นะ เป็นรถ New อัลติส และเป็นตัวไฮบริดด้วยนะ ได้รถโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมสวยๆแบบนี้นะฮะ การันตีเลยนะครับ เรายังมีรถอื่นๆอีกมากมายหลากหลายรุ่นนะครับนะ วันนี้ก็จะถ่ายให้ดูตัว New อัลติส ให้ก่อนนะครับ ใครสนใจนะครับสองคันนี้นะ ทักเข้ามาดูนะ หรือว่าจะแวะเวียนเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ลาดกระบังนะทักมาก็ได้นะ เดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะ มาทดลองขับมาดูรถด้วยกันนะ ใครสนใจเนี่ยพกบัตรประชาชนมาใบเดียวนะ เดี๋ยวมาเช็คเครดิตกันนะ ภายใน สามสิบ นาทีรู้ผลรู้เรื่องเลยนะฮะว่าได้ไหมนะครับ ดันทุกเคสแน่นอนนะครับ อ่ะโอเค ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่ารถใหม่ทยอยเข้ามาเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมอัปเดตคลิปให้ทุกวันนะฮะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนสองคันนี้จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับ